ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.เข้าตรวจสอบกากแคดเมียมของกลางแล้วก็พ่นสเปรย์ไว้ที่ถุงบิ๊กแบ็กในโกดังที่บริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดที่เช่าโกดังไว้ภายในซอยกองพนันพลตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งก็เป็นกากแคดเมียมของกลางที่นับเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถุง เฉลี่ยถุงละ หนึ่งจุดห้า ตัน โดยภาพรวมการเข้าตรวจสอบจำนวนกากแคดเมียมของกลางที่ต้องทำขณะนี้ในจังหวัดสมุทรสาครมีจำนวน สี่ แห่งนะคะก็รวมๆเกือบ แปดพัน ตันที่กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นใช้เป็นตัวเลขประมาณการเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ แต่เพื่อใช้ในการสรุปสำนวนคดีและก็เตรียมพร้อมการขนย้ายกลับจังหวัดตากปลายเดือนเมษายนนี้ก็ทำให้ตำรวจปทส.และเจ้าหน้าที่จากอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครต้องเข้ามาร่วมตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะนับจำนวนของกลางให้แน่ชัดทั้งสี่แห่งค่ะ สำหรับแห่งแรกนะคะก็คือบริษัท เจ แอนด์ บี เป็นโรงงานหลักมีกากแคดเมียมประมาณ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัน ตำรวจปทสเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปนับกากของกลางเนื่องจากว่าติดปัญหาจำนวนของกลางที่มีมากค่ะที่จะต้องมีการจัดระเบียบการเคลื่อนย้ายบิ๊กแบ็กให้เรียบร้อยก่อนในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ส่วนแห่งที่สองนะคะก็เป็นโรงงานแล้วก็โกดังที่บริษัท เจ แอนด์ บี นั้นเช่าเอาไว้มีประมาณกากแคดเมียมก่อนนี้ก่อนหน้านี้นะคะก็คือ สามร้อยสี่สิบจุดห้า ตันขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการนับต่อเนื่องค่ะ ส่วนจุดที่สามของบริษัทซินหงเฉิงอินเตอร์เทค จำกัดก็พบกากแคดเมียมประมาณการก่อนหน้านี้จำนวน หนึ่งพันสามสิบสี่ ตันทางตำรวจปทสกำลังเข้านับของกลางในวันนี้ และจุดที่สี่ก็เป็นโกดังในอำเภอกระทุ่มแบนก่อนหน้านี้ประมาณการเอาไว้นะคะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ตันทางตำรวจปทสเข้านับของกลางเสร็จแล้วได้ สามร้อยห้าสิบหก ถุงจำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ ตันค่ะ โดยของกลางทั้งหมดหากนับเสร็จทางตำรวจปทสก็จะสรุปเป็นสำนวนคดีแล้วก็ส่งมอบของกลางคืนให้กับอุตสาหกรรมจังหวัดไปดำเนินการตามขั้นตอนในการเตรียมส่งกากแคดเมียมกลับไปที่หลุมฝังกบต้นทางในพื้นที่จังหวัดตาก โดยจะมีการเริ่มซ้อมขนย้ายกันนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ ขออภัยค่ะ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ